ตัวหยาน หยานจะตายแล้วเหรอไม่ตาย
อ่านไม่ตาย
เดินกลับมานี่กัน ทำไมไปโดดเปิดเซเมดวะ <coughs> อ๋อมันจะเร่งเอาสีอ๋อ อ๋ออ๋อ ได้ปะได้
ชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ หยานแม่งหลุดออกไปได้สาเพื่อนเกี่ยวได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ตาย
ยก
สวย เอาคนเอาคนเอาคน
มีเมนติไม่เมนติ
เอาให้หมดเอาให้หมด
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า No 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 กำลังไปหา
เฮ้ยผมบน
ตอกเลยสวยน้อง
ขึ้นไปสองตัวนะขึ้นไปสองตัวนะ
ตัวอะไรวะลูอี้
อืม สองสามตัวได้อีกที
เอาไหมล่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ก็มีแค่สองตัวนะ
ข้าข้าถึง
ถ้ามันเสียอันตีเล่นนะ
ติ
อย่าคิดจะไปไหน
ดาร์กนั่นกำมันกำมัน โอ้ยโดนยก
เฮ้ย
เกือบละ
หนีได้อยู่ ปิ๊กมาเอาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ก็กูโดนยกพอดีอ่ะ
ขอการโน
มันก็เอาเลยดิ
ไม่ต้องตรงนี้เป็นพื้นที่ของ เอ็ม วี พี
จางติแล้ว
อันหนักตัวจริงนะ
แต่มี โอเค
ไปเลยจ้า แข็งกี่ตัว ไอ้ลงเมื่อกี้ก็มีแข็งแต่ไม่ได้กด
คิดว่าจะไม่โดนลูกบอลกู เต็ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เอลสุ
ซูมเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ซูมนั่นไง
ขอกอดหน่อย
เจ้าไม่อยาก
คิดจะไปไหน ไม่ต้องตกใจ
อยากอยู่กลางแน่
ถอย ล่าเป็นของข้า
อยู่ไม่อยู่ไม่รู้
ข้านะ
อ๋อวับ
ขอกอดหน่อย
เราได้กลางดีแบบนี้
ยานมา
จานกรรมกลาง
เอายานเลย เข้ามา โห
เวลา
เยอะจัด
Dead wrong. ไม่ต้องตกใจ กำลังไปหานะ ไม่ต้องตกใจ
กายให้มันกดแข็ง
อย่าคิดจะไปไหน
ไม่กดสักให้สักแอะเลยเว้ย
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ใจมันแข็งกว่า มันก็อย่างอื่น
ไม่ต้องตกใจ
พี่เขาเป็นอะไรกับบัฟแดงกูนักหนาวะ
ขอกอดหน่อย รวมตัว คิดถึงกลิ่นอาย
โอเคมาไม่ทัน
สัมผัสชัยชนะเล็ก
มันวาร์ปเหรอ
ก็มันกดลงวาร์ปอยู่ไหนดิ
ตัวอะไรวะ กลาง ชิบหายละ
เอ้ย
เกือบ
ติ๊ก
<coughs>
ๆกำลังไปหานะ อย่าคิดจะไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซล่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ได้ไหมฮะ มันจะได้ไหมมันไม่มา
ไปช่วยครับ นึกว่ามันรู้นะ
รู้ดิ อย่าเดินผ่านไปกัน
ข้าหา
ให้มาเจอแล้วล่ะเอามังกรมั้ง
หาย
อย่าคิดจะไปไหน
ยมหัวคน
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เฮ้ย ปั่น เอ้า
ให้เพื่อนลำเลย
ตัวหยาน หยานจะตายแล้วเหรอ ไม่ตาย
อ่านไม่ตาย
เดินกลับมานี่ตั้น ทำไมไปโดดเปิดเซเมตวะ
ซื้อตีเลยเหรอ
พ่อมึงเช็ค อยู่ดีตีใส่แอนเนตอ่ะ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะว่าจะโดนตันนะ
เป็นของข้า
ทำไมทำงั้นวะ เล่นแปลกอีกแล้ว
อย่าคิดจะไปไหน เจ้าซ่อนนะ
ได้ตาย
พลิก
ดักดัก เนี่ยวากะพอดีแล้วนะ
No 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 อันไหนตัวจริงกันนะ
มันตีมังกรเปล่า
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ไม่ได้ตี หายไปไหนวะ
ฟาร์มบูเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้กลาง
อ่ะ
อยู่กลาง อยู่ภูมินั้นอะ มันทำบนสูง
คิดถึง
เฮ้ย
กลิ่นอาย แย่จังเลย
อ้าว โดนนั่นน่ะ เฮ้ย แอนตี้ทัน กูดิส ดิสทิ้งแบบอย่างนี้เลยกูอะ มามึงเดินมาแปะใหม่เดี๋ยวกูทุบให้ รอบเนี้ย
เจ้าซ่อนนะ
เราบนเหรอ
มันเรียกทันอะถ้าเบิร์ดไม่ทันอะ
เกิดอะไรขึ้นกับคน
มีหยาดตรงนี้ดิ
ระหว่างข้ากับเซฟิร่านั้นหรือ
ไม่ทันโอเค
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ ขอกอดหน่อย ไม่ต้องตกใจ
มันได้นะ ไป
กำลังไปหานะ
บน หยานเข้ามั่ว
พลิกได้ปะเนี่ย
ขอกอดหน่อย
อันนี้ยังไม่ฟิก
ความตายรอพวกแก
โอ้โห
โอ้ก็เกิดพอดี
ตาเกิดตาเกิด มาลำมาลำมาลำ
สั้นนะ
เอากลางให้
เอาเลยอย่าตายพอ
ไอ้ตัวตัวเดียวไม่ตาม
ได้อะไรก็ต้องได้
ฟ้ามันขึ้นอ่ะ กูดาวไม่ถึงสี่สิบ อย่าตัวนี้ ถ้ามึงขโมยฟ้ามันไป
ได้ละ
เกียวสู่ยิงอยู่บับปู
คิดถึงกลิ่นอาย
ล่างน่าจะสี่ตัว
ใช่
ป่า
ขอกอดหน่อย
เอลสูอยู่ในบูอ่ะ
ไม่ต้องตกใจ กำลังไป
ล่างสามตัว
เฮ้ยตันสวย ยี่หยานตายเอ๊ะ หายสอง
รู้สึก ดีจัง
ซูม
ขอกอดหน่อย
หลบได้เว้ย เฮ้ยกูสวย
ตัวเร็วมันนะ
กูสับละสับของ เล่นได้อยู่ไหมถ้ามีบัฟอะ กลางโล่ง
กลาง
แต่เล่นกันไปกูทำเว็บให้เลือดกูไม่มี
เกิดอะไรขึ้น
เว็บล่างมา
อุ้ย
งั้นเหรอ
วูบเลย
ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้ว
ตามป้อม ไอ้ตัวเสียแล้ว
ตาย
ตายรอพวก
ป้อมเลยป้อมเลย
สวย
เก๋
มา ต้นสู้ไม่ได้แต่เลทเอาเว้ย
อืม
ยี่สิบสองจุดห้าโอเค